สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ ทุกคนคะวันนี้มะนาวพาทุกคนมาชมกับ All New Honda Accord eHEV รุ่น RS ค่ะ ก็สำหรับเจนนี้นะคะเป็นเจนที่ 11 แล้วนะคะ สำหรับราคานะคะยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งจะเปิดตัวในวันนี้ค่ะ ช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ สามารถดูทางไลฟ์สดได้ทาง YouTube เลยนะคะ ของเพจ Honda Thailand ก็สำหรับ Honda Accord นะคะ เจนนี้ก็จะมีจำหน่ายทั้งหมดด้วยกัน 3 เกรดนะคะ ก็จะมี eHEV รุ่น E EL แล้วก็ RS ค่ะ สำหรับราคานะคะ ราคาประมาณนะคะ รุ่น E ไม่เกิน 1,530,000 ค่ะ รุ่น EL 1,670,000 นะคะ แล้วก็รุ่น RS ไม่เกิน 1,800,000 ค่ะ สำหรับสีที่มีจำหน่ายนะคะ ก็จะมีจำหน่ายทั้งหมดด้วยกัน4สีนะคะ ก็จะมีสีขาวแพลตินัมมุกนะคะ สีเงินลูน่าค่ะ สีเทาเมทิเออลอย แล้วก็สีดำคริสตัลมุกนะคะ ซึ่งสีที่มะนาวถ่ายอยู่ค่ะ เป็นสีดำคริสตัลมุกค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ค่ะ เครื่องยนต์ ความจุ 2.0 ลิตรค่ะ 4 สูบ 16 วาล์ว กำลังแรงม้านะคะสำหรับเครื่องยนต์ค่ะ 147 แรงม้า 182 แรงบิดนะคะ แล้วก็สำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ มอเตอร์ไฟฟ้า 184 แรงม้าค่ะ เมื่อรวมกันนะคะผสานกันเนาะจะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 207 แรงม้าค่ะ ให้แรงบิดสูงถึง 335 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็ให้อัตราสิ้นเปลือง อยู่ที่ 25.0 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองค่ะ สามารถรองรับน้ำมัน E20 ได้ค่ะ สำหรับระบบเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์แบบ eCVT นะคะ ระบบขับเคลื่อน Full Hybrid eHEV แล้วก็แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนที่มีประสิทธิภาพสูง ในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing ค่ะ ใน Honda Accord นี้ก็จัดมาให้ถึง 7 ระบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น CMBS ระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก LCARS ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในช่องทางเดินรถ RDM with LDW ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ AHB ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ADB ระบบไฟหน้า LED อัจฉริยะ ACC with LSF ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำ แล้วก็ LCDN ค่ะ ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ สำหรับ 7 ระบบนี้นะคะ ก็จะมีมาให้เฉพาะรุ่น RS เท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวมะนาวพาทุกคนนะคะ ชม รอบๆตัวรถนะคะ ก็คือภายนอกนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้าของรถยนต์ สำหรับไฟหน้าและไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบ LED มีไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันแบบ LED แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านหน้าและด้านหลัง LED แบบ Sequential นะคะ ก็จะมีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้น สำหรับรุ่น RS นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ RS แบบนี้เนาะ แล้วก็โลโก้ Honda นะคะ ก็จะมีกรอบสีน้ำเงินแบบนี้ แสดงความเป็น eHEV แล้วก็ในรุ่น RS นะคะ ก็จะมีกล้อง รอบคันพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าหลังนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะค่ะ ด้านหน้า 4 จุดนะคะ แล้วก็ด้านหลังอีก 4 จุด ถัดมาค่ะก็จะเป็น ล้อรถยนต์นะคะ ในรุ่น RS เนี่ยจะเป็นขนาด 17 นิ้ว เป็นล้ออัลลอยนะคะ ให้ยางเป็นของมิชลิน ถัดมานะคะ กระจกมองข้างค่ะ ก็จะมีกล้องนะคะ กล้องก็จะ มีทั้งเลนวอชนะคะ แล้วก็จะเป็นกล้องที่จะอยู่ในระบบกล้องรอบคันนะคะ ก็จะมีอยู่ด้านซ้ายตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ มีไฟเลี้ยวข้างกระจกให้ด้วย แล้วก็สำหรับรุ่น RS นะคะ จะมีไฟส่องสว่างด้านข้างอัตโนมัตินะคะ ขณะที่เราเลี้ยวจะมีเฉพาะรุ่น RS นะคะ มือจับประตูสีเดียวกันกับสีรถยนต์นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ที่แตะเวลาที่เราจะล็อกรถปลดล็อกรถนะคะ จะอยู่ที่บริเวณมือจับประตู ทั้งด้านคนขับ แล้วก็ด้านผู้โดยสารด้านหน้าเลย นี่ก็จะเป็น Eco Sticker นะคะ สำหรับความจุของถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ที่ 48.5 ในเรื่องของระบบเบรกนะคะ ก็จะเป็นดิสเบรกทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยนะคะ ความยาวก็เกือบๆ 5 เมตรเลย แล้วก็ในรุ่น RS นะคะ เสาอากาศแบบครีบฉลามก็จะเป็นสีดำค่ะ รวมถึงสปอยเลอร์หลังก็จะเป็นสีดำลักษณะแบบนี้เลย สำหรับไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็น ออกแบบแบบนี้เลยนะคะ เป็นเส้นๆ มีความสวยงามโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็ มีกล้องนะคะ เวลาที่เราถอยนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ อีก 4 จุด แล้วก็ในรุ่น RS นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ RS นะคะ รวมถึง สัญลักษณ์ eHEV เวลาที่เราเปิดฝากระโปรงรถด้านท้ายนะคะ กด 1 ครั้งค่ะ ฝากระโปรงรถด้านท้ายก็จะเด้งขึ้นให้อัตโนมัติเลย สามารถบรรจุของได้เยอะนะคะ สำหรับความจุนะคะ ในห้องสัมภาระท้ายเนาะ จุได้ถึง 568 ลิตรเลยนะคะ กว้างมากๆ แล้วก็ยังสามารถพับเบาะได้ด้วยนะ พับได้ที่บริเวณนี้เลยนะคะ เพียงดึงเข้าหาตัวเรา แล้วก็เข้าไปพับข้างในรถนะคะ ถัดมาค่ะ เทคโนโลยีด้านการขับขี่นะคะ ก็จะ มีด้วยกัน ตามนี้เลยนะคะ ก็คือจะมีระบบ ช่วยชะลอความเร็วรถที่พวงมาลัยนะคะ ก็จะมีบริเวณนี้ โหมดการขับขี่นะคะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 โหมดนะ สามารถปรับได้ที่บริเวณนี้เลย ก็จะมี โหมดสปอร์ตนะคะ Econ แล้วก็ Normal นะคะ แล้วก็จะมีสวิตช์ควบคุมโหมดการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ EV สวิตช์ที่อยู่ที่บริเวณนี้ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮ แล้วก็ เทคโนโลยีการขับขี่ที่เพิ่มมาใน Honda Accord นะคะ ก็จะเป็นระบบเพิ่มความเสถียรและความคล่องตัวในการขับขี่ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสำหรับรถใหญ่เนี่ย เวลาที่เราขับเนี่ยความคล่องตัวค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ แต่พอมาอยู่ใน Honda Accord บอกเลยว่า smooth มากๆ แล้วก็สำหรับมาตรวัดนะคะ พร้อมกับหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ TFT ถ้าใน รุ่น RS นะคะ ก็จะเพิ่มในส่วนของ HUD มาเนาะ ก็จะเป็นระบบที่แสดงข้อมูลบนกระจกนะคะ ตรงนี้ก็ขนาดอยู่ที่ 11.5 นิ้ว ถ้าในรุ่นอื่นนะคะ ที่เป็น E และ EL เนี่ย จะอยู่ที่ 10.2 นิ้วค่ะ แล้วก็ภายนอกอีก 1 จุดนะคะ ก็จะเป็นหลังคาซันรูฟนะคะ ก็จะมีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะคะ เรามาต่อในภายในของรถยนต์นะคะ ก็จะเป็นสีดำ สีดำทุกรุ่นเลยนะคะ วัสดุหุ้มเบาะเนี่ยก็จะเป็น หนังแท้นะคะ แล้วก็หนังสงเคราะห์นะ แล้วก็ตกแต่งด้วยด้ายสีแดงนะคะ อันนี้ก็คือในรุ่น RS แล้วก็ชุดตกแต่งภายในค่ะ ก็จะตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิก ลาย3มิตินะคะ พร้อมกับสีดำ piano black ก็จะให้แบบว่าดีไซน์ความหรูหรานะคะ สำหรับเบาะนั่งนะคะ เบาะนั่งคนขับสามารถ ปรับไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทางเลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับปุ่มดันหลังอีก 4 ทิศทาง แล้วก็สำหรับเบาะคนนั่งนะคะ เบาะของคนขับขี่นะคะ ของผู้ขับเนี่ย ก็จะสามารถเลื่อนอัตโนมัติได้เวลาที่เราขึ้น แล้วก็ลงรถนะคะ แล้วก็ ยังสามารถบันทึกตำแหน่งนะคะ ก็คือ Memory Seat นะคะ สำหรับผู้ขับขี่นะ แล้วก็สำหรับผู้นั่งโดยสารตอนหน้านะคะ ที่นั่งข้างๆคนขับมาเนาะ ก็ยังสามารถ ปรับไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทางเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าข้างพนักพิงเบาะ ของผู้โดยสารด้านหน้าเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ ในรุ่น RS นะคะ ก็จะมีระบบฟอกอากาศในห้องโดยสารนะคะ เฉพาะรุ่น RS เนาะ ส่วน Remote Engine Start นะคะ อันนี้ก็มีมาให้ทุกรุ่นนะคะ แล้วก็ปุ่ม Start ก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม Power อยู่ที่บริเวณนี้นะคะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวมะนาวจะไล่จากทางด้านขวาเนาะไปด้านซ้ายนะคะ ก็สำหรับสวิตช์ไฟหน้านะคะ ก็จะมีปุ่ม ตรงนี้นะคะ ก็จะเอาไว้เปิดในส่วนของ Honda Lane Watch นะคะ แล้วกดให้ดู ก็สำหรับสวิตช์ด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ระบบการปัดน้ำฝนนะคะ แต่ก็จะมีเพิ่มมาในส่วนของ Camera ก็คือกล้องรอบคันนะคะ ถ้าเรากดเนาะก็จะมี ภาพนะคะ โชว์ขึ้นที่จอเครื่องเสียงของเรานะคะ ถ้าสวิตช์ไฟด้านขวานะคะ ปุ่มที่อยู่บริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นกล้องที่ ส่องภาพมุมอับด้านซ้ายนะคะ ก็คือ Honda Lane Watch นั่นเอง สำหรับสวิตช์ที่อยู่บนพวงมาลัยนะคะ ก็จะยังสามารถควบคุม Honda Sensing นะคะ ในบางระบบก็จะเป็น ACC นะคะ หรือว่าจะเป็น L-Card เนาะ ก็สามารถทำการเปิดปิดระบบได้ที่สวิตช์ที่บนพวงมาลัยได้เลย ส่วนสวิตช์ด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นการควบคุมเครื่องเสียงของหน้าจอ สำหรับหน้าจอเครื่องเสียงของเรานะคะ ก็ขนาดจะอยู่ที่ 12.3 นิ้วนะคะ ก็ชัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็กว้างใหญ่เต็มจอ สำหรับเครื่องเสียงของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบ Advanced Touch ค่ะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายค่ะ เพียงทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ก็จะสามารถเชื่อมแบบว่า Apple CarPlay ก็ได้ Android Auto ก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับเครื่องเสียงของเราค่ะ ก็จะมี Google Built-in นะคะ แล้วก็ทำการแบบ Hey Google นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าการเชื่อมต่อ ประมาณนี้เลยนะคะ ถือว่าใช้งานง่ายมากเลยนะคะ สำเนียงจะเป๊ะไม่เป๊ะ ก็ขึ้นให้แบบนี้เลยนะคะ
ทำแบบนั้นไม่ได้ระหว่างนี้คุณขอเส้นทางโทรออกและเปิดวิทยุได้นะ
รองรับระบบสั่งการด้วยเสียง Siri และ Android Auto นะคะ แล้วก็ในรถของเราเนี่ยก็จะมีระบบควบคุมเสียงรบกวนเข้าห้องโดยสารค่ะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับเสียงรบกวนจากพื้นถนนด้วยนะคะ ซึ่งเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับเสียงรบกวนเนี่ยจะมีเฉพาะรุ่น RS เท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับรถยนต์ Honda Accord นะคะ เจนนี้เนี่ยเขาให้ลำโพงของ Bose มาถึง 12 ตำแหน่งนะคะ ในการขับขี่ของเราเนี่ยก็เปิดเพลงไปเลยค่ะ ก็จะมีแบบ ความสุนทรียภาพเนาะในการขับรถนะคะ ขับสนุกยิ่งขึ้น ก็ให้ความเพลิดเพลินนะคะในการขับรถเนาะ ลำโพงเราแบบเสียงดี การขับรถเราก็จะแบบ จอยๆขึ้นนะคะ คือหน้าจอแบบทัชสกรีนง่ายมากเลยนะ ถัดมานะคะในส่วนของ ระบบของคอนโซลของแอร์เนาะก็จะมีแบบว่า เนี่ยค่ะเราสามารถแบบว่า เลือกเป็นโหมดนะคะ ส่วนบุคคลได้นะแบบว่าสามารถเพิ่ม user ได้ด้วยแบบว่าถ้าเราแบบตั้งค่าอุณหภูมิประมาณเนี้ยแล้วเพื่อนที่ขึ้นมาเขาตั้งค่าอีกแบบนึงแล้วเขามาใช้รถเราเนี่ยเราก็สามารถสลับเป็นแบบ user ของเขาก็ได้ เราก็สามารถตั้งค่าได้ แล้วก็สำหรับอุณหภูมินะคะก็ยัง มีแบบว่าแยกซ้ายขวาอิสระนะเผื่อคนที่นั่งข้างๆเราเขาร้อนเขาหนาวก็ให้เขาปรับได้เลยนะคะแล้วก็เราก็ปรับในส่วนของเราไล่ฝ้าด้านหน้าไล่ฝ้าด้านหลังนะคะมีตำแหน่ง USB ที่เป็นหัว Type C ค่ะก็จะมี2ตำแหน่งด้านหน้านะคะแล้วก็จะมี Wireless Charger ให้ สำหรับบริเวณคอนโซลเกียร์นะคะก็ยังวางตำแหน่งแก้วน้ำได้อีก2ตำแหน่งนะ แล้วก็พนัก เท้าแขนด้านหน้านะคะก็ยังวางของได้อีกเยอะนะแล้วก็มีในส่วนของช่องจ่ายไฟสำรองให้อีก1ตำแหน่งค่ะ กระจกมองหลังนะคะตัดแสงให้อัตโนมัตินะแล้วก็สำหรับ ปุ่มสวิตช์ปิดเปิดนะคะของ ซันรูฟของเรา ก็จะเป็นแบบวันชัด กด1ครั้งนะคะระบบก็จะทำงานให้แล้ว สำหรับไฟนะคะไฟ ที่แบบว่าเอาไว้เปิดด้านในเนาะก็จะเป็นแบบ LED แล้วนะคะ สำหรับมาตรวัดนะคะ ก็ดีไซน์แยกชัดเจนนะคะใช้งานง่าย ก็จะมีแบบบอกอุณหภูมินะคะระดับน้ำมันและ แบตเตอรี่นะคะที่มีอยู่เนาะแล้วก็สำหรับสีเขียวนะคะที่เป็นลูกศรเนี่ยก็คือจะเป็นการแบบว่า standby พร้อมแล้วนะคะในการใช้รถ Econ ก็ ถ้าเราไม่ใช้เราก็เลือกโหมดอื่นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยนะคะที่แบบว่าเป็น standard มาให้ทุกรุ่นทุกเกรดเลยก็จะมีระบบเตือนความเหนื่อยล้าขณะขับขี่นะคะมีแบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง สำหรับถุงลมนะคะถุงลมก็จะมีคู่หน้านะคะมีด้านข้างคู่หน้า แล้วก็มี ม่านถุงลมด้านข้างนะคะให้ตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีเพิ่มเข้ามา ก็จะเป็นถุงลมหัวเข่าคู่หน้านะคะ ปลอดภัยทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งโดยสารด้านหน้าเลย แล้วก็ด้วยความที่รถเราเป็น eHEV นะคะณขณะที่เราขับรถที่ความเร็วต่ำมากๆเนี่ยก็จะมีเสียงเตือน คนภายนอกรถนะคะขณะที่เราขับขี่แบบโหมด EV นะคะโหมดไฟฟ้า แล้วก็มีอีกหนึ่งระบบนะคะที่ยังเห็นสอบถามกันเข้ามาทางกลุ่มทางเพจทางนี้อยู่เวลาที่เราเปิดประตูนะคะ รถเรานะคะก็จะมีระบบเตือน ไฟเตือนเบาะนั่งด้านหลังนะคะเผื่อเราลืมของหรือลืมอะไรอย่างนี้เนาะก็จะเป็นการแจ้งเตือนเราอีก ทีหนึ่งก็คือขึ้นโชว์ที่มาตรวัดนะคะที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะ สำหรับเบาะนั่งด้านหลังเนาะก็จะมีแอร์ตอนหลังให้นะคะพร้อมกับ USB หัวแบบ Type C มาให้อีก2ตำแหน่งนะคะแล้วก็เมื่อกี้เนาะที่มะนาวแบบว่าพับเบาะไว้ดึงเบาะด้านหลังไว้ ก็สามารถพับเบาะแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับ Honda Accord อันนี้พับได้ทุกรุ่นนะคะ แล้วก็สำหรับรถที่เป็น eHEV นะคะจะเป็นชุดปะยางมาให้นะ ก็จะมีอยู่ใต้ตรงนี้เลยนะคะ สำหรับหน้าตากุญแจนะคะก็จะได้รับทั้งหมดแบบนี้2ดอกนะคะแล้วก็ในรุ่น RS นะคะก็จะเป็น Smart Key Card อีก1ใบให้ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาชมคลิปเนาะแล้วก็สนใจที่จะออกรถยนต์ Honda Accord นะคะสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ สนใจออกรถยนต์ Honda ติดต่อเซลล์มะนาว Honda นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ